สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆที่กำลังติดตามช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนนะครับ วันนี้ คุณพ่ออ้วนพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเย็นสบาย ริมสระน้ำข้างบ้านคุณปู่คุณย่าของน้องไออุ่นนะครับ ว่าจะมีบรรยากาศ เป็นอย่างไรมีอะไรให้ชมมาติดตามกันได้เลยนะครับผม ต้น ชะอม ผักขา มือหน่อไม้ หน่อไม้เกิดไหม โอ้หน่อไม้ นี่ กำลังยาวขึ้น หน่อไม้กำลังยาว มีหน่อไหมหน่อต้มไหม อันนี้เล้าไก่ เล้าไก่บรรยากาศเย็นสบายครับ ปลาตะเพียนเยอะเลย เอารำมาหว่าน โปรยให้มันกิน ปลานิลครับ อนุนลูกโต ปลาไหมเนี่ย โอ้ สระน้ำหลังบ้านครับ สระน้ำหลังบ้าน นะครับต้นไม้ก็ต้นไม้ เอาไว้ครับไม่ฟันทิ้งครับ นี่ป่าอ้อย นะครับ ลมลื่นดีครับ อันนี้คลองน้ำ สำหรับการเกษตร มีปลาเล็กปลาใหญ่ลอย ครับหน้าฝนก็อย่างนี้ครับอุดมสมบูรณ์ในป่าอ้อย นะครับ ปลาเยอะครับแต่ว่าเอาแหมาหว่านไม่ได้ครับมันน้ำลึก ต้องเป็นหน้าแล้งน้ำตื้นๆครับ บรรยากาศดีมีหอยด้วยครับมีหอยกาบ โอ้ ครับเห็นแล้วเห็นแล้วแมงกวางครับแมงกวาง ครับแมงกวางครับสองตัวเลยแมงกวางเลย โอ้ ธรรมชาติเลยสองตัวสองหรือสามเนี่ย โอ้เห็นแล้วสองตัวเนี่ยตัวผู้กับตัวเมีย ธรรมชาติธรรมชาติเห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้โชคดีเลยธรรมชาติอยู่ข้างบ้านต้น มันมีอยู่ไหม ปกติต้นนี้มันจะมีแมลงทับครับหน้าแล้งแมลงทับเยอะ แมลงทับเยอะ โอ้ครับแมงกวาง บ้านอีสานเอิ้นแมงคามครับแมงคาม แมงกวาง แมงกวางแมงกวาง ธรรมชาติเลย ธรรมชาติธรรมชาติ มีอีกไหมน้อยไหมไหม มีเยอะไหมครับโอ้ผลอีกตัวสองตัว โอ้ นี่โอ้สามตัว โอ้ เห็นไหมเห็นไหมนู่นนู่นนู่นมีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆสี่ตัวห้าตัวหกเจ็ดตัว โอ้ย อีกว่าไหนมีอีกว่านี่ โอ้เยอะเลยตัวนี้มีไหม ไม่มี โอ้นู่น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  ซูมครับซูมซูมซูม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม โอ้เยอะมากเลยครับ ลองตำมีบ่นี่ ต้นไม้ตัวนี้มีไหม ธรรมชาติ หลายตัวเลย
เราจะไม่จับมาเล่นมาดูนะครับเพื่อนๆเอาไว้ให้มันผสมพันธุ์กันเลยครับ ปีหน้าเราจะได้ดูได้เห็นเยอะๆหลายๆตัว ชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ